เมื่อไหร่จะเสร็จสักทีเนี่ย หลับเนี่ย อะไรเหรอคะพี่จ๊ะ ทำไมเหรอคะ วันนี้มีของขวัญฟรีหนูไม่รู้หรอไงเรา มีของขวัญฟรีอะไรไม่รู้ไปรับกันไหม ไอเดียดีอะคะ จริงด้วย น้องจะไม่หยุดใส่ชุดซานตาคลอสใช่ไหม ใช่ค่ะ หนูจะใส่ไปตลอดไป พอใส่ถึงวัน 31 ธันวาพอ ค่ะ หนูจะเลิกใส่ชุดเลย หรือบางครั้งก็เปลี่ยนชุดบ้างนะ พี่เบื่อ น้ำหอม กลิ่นหอมฉุย นี่หนูจะไปไหนกันน่ะแล้ว อ๋อ หนูกำลังจะไป รับของขวัญฟรีค่ะ ไปทุกวันเลยหรือ ทำไมถึงไปทุกวันหรอ อ้าวก็เพราะว่ามันมีอะค่ะ มีทุกวันเลย จริงๆมันมีแต่วันศุกร์ไม่ใช่เหรอลูก อ๋อค่ะหนูขอไปก่อนนะคะ เอาโอ้ย ไม่ต้องเอาอะไรไปเหรอลูก ไม่ต้องหรอกค่ะ ไปแค่นี้พอแล้ว ไปแต่ตัวไม่ต้องไปหัว ล้อเล่น ใช่ไปแต่ตัว แล้วก็ไม่ต้องเอาของ ขอเอาลูกโป่งนะเอ้ย เดี๋ยวมันก็แตกอีกแล้ว หนูพี่เคยเห็นน่ะ พ่อเคยแอบเอาไม้จิ้มฟันมาแปะด้วยโบะเสียงอย่างนี้เลยน้อง พี่ตบมือไม่เหมือนจริงเลย นี่ไม่ใช่เสียงลูกโป่งนี่นา นี่มันเสียงตบมือค่ะ พี่สับสมมันเหรอ ไม่ใช่สะสมมีแต่สับสน อ๋อค่ะ ไม่อ่ะ พี่แค่ทำให้เหมือนแต่มันก็ไม่เหมือนนะ ไปไปกันเถอะ ทำไมพี่ไม่ใช้เครื่องวาร์ปอะคะ อ๋อไม่มีเครื่องวาร์ปพี่ลืมอ๋อ ไปกันเลย หนูเริ่มก่อนนะ คิวที่3พี่นิชาทำไมมันเป็นคิวที่3ฮะ มีคนรับไปแล้วเหรอ ต้องไปถามพี่แคมพี่แคมคะวันนี้ไม่ปลูกสีส้มหรือเปล่าคะใช่มีค่ะ แล้วมีค่ะ แล้วใครเป็นคนรับไปเหรอคะ มันมีเลข3อ่ะ ใช่ ก็คุณรับไปอีกแล้วนะคะ เลข2ที่มันเป็นเลข2เมื่อวานคุณรับ อันที่1ก็คือ2วันที่แล้วที่คุณรับอะค่ะ อ๋อ ค่ะ <laughs> เรารับเองหมดเลยเหรอเนี่ย ใช่ โอ้เวียนเดียเมื่อวานพี่ลืมไอ้หนูเอง พี่ลืมมันได้ยังไง โอ้ยหิวข้าวจังเลยไม่ให้ฉันกินอะไรเลยนะเวียนยาเหี่ยวนะ โอ้โอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอ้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 เดี๋ยวค่อยหาของกินนะ เอาโอ้ย ใจร้อยจริงๆปินจ้า โอ้ยเดี๋ยวจิกะอาจจะใจดีขอข้าวหน่อยได้ไหม ไม่หรอกเดี๋ยวค่อยกลับไปกินที่บ้าน โอ้ยไม่มีใครช่วยฉันเลย แม่ แม่ นี่เป็นแพะหรือว่าเป็นเรนเดียร์ครับพี่คะ ไม่รู้ แม่ แม่ แพะหรือ กวางเนาะ ใช่ใช่ เมียวเฮ้ย ฮะทำไมไม่ใช่เสียงแมวได้ ว้าทำไมมันเป็นเสียงหมาได้ หวัดดีฉันมิกกี้ ฮะ โอ้ my god นี่มันน่าจะไม่ใช่กวางเรนเดียร์ธรรมดาแล้วล่ะเอ้ยเอ้ยมารับเป็นเถอะถ้าน้องมัวแต่สนใจแต่กวางนะพี่ขอเปิดเองก็แล้วกันนะ พี่นิชาพี่นิชาทำอะไร อ๋อพี่นิชาไม่ให้หนูเปิดอ่ะเอ้าก็น้องไม่เปิดอ่ะ ได้ตัวเบนเบนมารู้ Badbadtzmaru ไม่ใช่เบนเบนมารู้สิ Badbadtzmaru เมื่อวันที่นั้นเราได้ HelloKitty ใช่ไหมน้อง วันนี้เมื่อวันอีกก็เราก็ได้คุรุมิวันนี้เลย Badbadtzmaru แล้ว HelloKitty อยู่ไหนก็บอกแล้วไงว่ามันหายในกระเป๋า อ๋อค่ะ นี่ฉันให้เธอนะเอ้าแล้วพี่ชาเปิดพี่ชาไม่ได้เหรอ ไม่ได้ให้เขาหน่อยเขาไม่ได้มีอะไรกินจะให้เขากินตุ๊กตาเปล่าค่ะเขาจะได้เล่น โอ้ พี่ไปไกลๆเลยเอ้าไล่พี่อีก ไม่ได้ของขวัญฟรีเพราะอย่างนี้แหละ ไม่เป็นไรไปแอบดีกว่าทีก้าเขาจะได้คิดว่าพี่ชาไปไหน คุณคะขอไปแอบในห้องน้ำคุณได้ไหมคะ คุณจะบ้าเหรอคะ ห้องน้ำของฉันเล็กๆจิ๋วๆพูดถึงแล้วก็ขอไปปัสสาวะกันนะคะ เอาโอ้ยแอบตรงไหนดีแอบตรงนี้ก็ได้ ฮี อันนี้เอาไปออกก่อนนั่งฮิฮิฮิ นั่งนี่แหละ ฮ่าฮ่า พี่ชาไปไหนแล้วอะ แสดงว่าตุ๊กตาก็ต้องเป็นของหนูแต่ แล้วหนูจะกลับบ้านยังไงถ้าไม่มีพี่ชา พี่ชาพี่แคมคะ ฮะพี่แคมอยู่ไหน หรือว่า ทีก้าเป็นคนเดียวที่อยู่บนโลกโตกา พี่นิชากลับบ้านไป แล้วหรอไงเนี่ยพี่นิชา แอบดีกว่าที่กามองไม่เห็นเลย ตอนนี้ก็หมดเวลาแล้วนั้นก็สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยค่ะ แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์มาด้านล่างด้วยนะคะบ๊ายบาย เสียงอะไรพี่นิชาอยู่ตรงนี้เปล่า